สวัสดีค่ะ วันนี้โบก็อยู่หน้ากับเศษใบไม้ เศษหญ้าที่ถอนและทำความสะอาดที่สวนของตัวเอง แต่ไม่รู้จะเอาไปทิ้งที่ไหนใช่ไหมคะ โบก็เลยไปดู YouTube ของเพื่อนๆ และนี่ก็คือเศษใบไม้เหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้โบจะพาไปทำเป็นดินปลูก เอาเศษขยะ เศษใบไม้ที่มีในครัวเรือนเนี่ยมาให้เกิดประโยชน์ดีกว่า ไปทำกับโบนะคะ ว่าทำแบบไหน และโบจะให้ดูว่ามันได้ผลจริงๆตามที่โบดูของคนอื่นมา ป่ะ เราไปเตรียมกันอันนี้ดินปลูกที่โบทำได้นะคะ หนึ่งตะกร้าก็จะได้ปริมาณแค่ แค่นิดเดียวนะคะ พอเวลาเขามีการย่อยสลายไป อันนั้นไม่ใช่นะ อันนั้นเป็นดินที่ต้นมะขาม ใต้ต้นมะขามจะเอามาผสมด้วยกันเพื่อเป็นดินปลูกบอนนั่นเอง เห็นไหมคะว่าขยะมันเกิดประโยชน์ได้ ก็ทำการเข็นรถไปเอาปุ๋ยขี้หมูก่อนไม่ใช่ค่ะ ปุ๋ย ปุ๋ยวัว ขี้วัวนะ เห็นวัวร้อง ได้ยินวัวร้องไหมคะนี่ก็เป็นวัวของพี่สาว ก็โบก็จะมาเอาขี้วัวที่นี่แหละค่ะ เอาไปใช้ประโยชน์ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องซื้อและขี้วัวพี่สาวเขาจะตักไว้แล้วนะคะ ก็คือมันมีการหมักบ้างแล้ว เพราะว่ามันพักแล้วมันก็จะลดการร้อน มีการหมักเกิดขึ้นทำให้ไม่เกิดการร้อนในปุ๋ยขี้วัว ก็จะเอาถุงนี้แหละค่ะ ไป เอ้ย เอาไปสักหนึ่งถุงนะคะโอเคค่ะ ไป ยกไปหนึ่งถุง วัวมองนะคะ มองทำไม หืม หนูมองทำไม ฮะ เค้นยากหน่อยนะคะ ก็ใช้ตะกร้าที่มี ตะกร้าเก่าๆนั่นแหละค่ะ แล้วก็เอาเศษใบไม้ เศษดิน เศษอะไรใส่เข้าไป สักชั้นหนึ่งก่อน เดี๋ยวโบก็จะเท ขี้วัวลงไปนะคะ จากนั้นโบก็ขั้นตอนสุดท้ายก็จะรดน้ำ ให้มันชุ่มเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปทำอีกตะกร้าหนึ่ง ที่จริงเศษใบไม้เยอะมากแต่ว่า มีตะกร้าอยู่สองใบ เดี๋ยวจะต้องไปขอพี่สาวมาเพิ่มตะกร้าที่เขาไม่ใช้แล้ว ก็จะไว้แบบนี้นะคะใน ที่มีแสงรำไรนี่แหละค่ะ เอ่อ ถ่ายไปด้วยทำไปด้วยเนาะ <laughs> ก็เลยขออนุญาตทิ้ง ทิ้งบัวนะคะ มันหนักก็ หมักไว้แบบนี้แหละ ประมาณอย่างน้อยก็สามเดือนขึ้นค่ะ เขาก็จะมีการ ย่อยสลายเอง ปะไปทำอีกตะกร้าหนึ่งค่ะ ตะกร้านี้นะคะ ก็จะเป็นเศษอาหาร ในบ้านนะคะ ก็จะมีเปลือกพวกเปลือกผลไม้ต่างๆ พวกผักพวกอะไร เยอะแยะไปหมดนะคะ ปกติแล้วโบจะเอาไป ทิ้งที่สวนโบก็เลยเปลี่ยนใหม่ มาทำปุ๋ยใช้ที่บ้านนี่ก็จะเป็นตะกร้าที่วางไว้ในที่ร่มใกล้ต้นไม้นะ อ่ะแล้วก็มีดินที่เก็บจากร่องน้ำก็เอามาใส่นะคะ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยขี้วัวก่อนแล้วก็จะตามด้วยใบไม้ใส่ลงไปเป็นชั้นๆสลับกันไปเรื่อยๆค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวโบจะทำการขั้นตอนสุดท้ายก็คือจะ เอา เท้านี่เหยียบไปเพื่อให้ข้นแน่นนะคะ ต้องขออนุญาตใช้เท้าแล้วก็จะรดน้ำ อันนี้ก็เป็นการ ขออนุญาตแบ่งปันนะคะว่าสิ่งที่โบทำ แต่โบยังไม่ได้ไป เห็นผลในการเอาไปปลูกต้นไม้นะคะแต่โบจะผสมกับดินส่วนอื่นเพื่อ ลด คิดว่าเราต้องลดความเค็มของเขาเพราะว่าเขาค่อนข้างปริมาณ ปริมาณเศษวัชพืชเยอะแล้วก็ ขี้วัวเยอะอาจจะทำให้เกิดความเค็มเราต้องไปผสมดินปลูกอีกนิดหนึ่งน่าจะดีเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปโบก็จะทำการเอาดินเนี้ยผสมทดลองปลูกกับพืชต่างๆเพื่อดูผลนะคะ วันนี้โบก็หวังว่าสิ่งที่โบ ปฏิบัติแล้วก็ได้ทำเป็นการแชร์กับเพื่อนๆนะคะถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะคะแล้วถ้าใครใหม่รบกวนกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วฝากคอมเมนต์ได้ค่ะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน ใครมีไอเดียดีๆเชิญแลกเปลี่ยนกับโบได้นะคะโบยินดีเสมอทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ